พี่น้อง
ขยะหรือของผู้ใดสิขนลงเอาเอาลงให้หมดแล้วลูก
แจกอีกแล้วแจกอีกแล้ว ได้แล้วหนึ่งร้อยแล้วข่อยก็ได้แล้ว อ่อนซ้อนให้
โคตรดราม่านี่
ธรรมดา
เอาไปไหนล่ะ สิลูกไปรับกันบ่ดิ มัน คิดเบิ่ง มาได้มันมา
อ่อนซ้อนบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ จั่งซี้ล่ะ หัวหน้าครอบครัว มีแต่สิ่งดีๆให้ ญ้อนอยากให้ ครอบครัวอยู่รอด ลูกลูกพ่อพ่อแม่แม่ คันบ่รักใจเกินร้อยก็จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะ ก็มีแต่สิ่งดีๆให้สำหรับลูกวง จั่งพวกพ่อแม่นี่ก็ได้อาศัย หัวหน้าบอย ศิริชัย ก็จั่งซี้ล่ะ ญ้อนอยากให้ลูกน้อง มีอยู่มีกิน คือเว้าไปแล้วหยิบยื่นให้แต่สิ่งดีๆ ความห่วงใยครอบครัว ครอบครัวก็บ่แม่นครอบครัวน้อยเดะพี่ใหญ่ ครอบครัวบักใหญ่บักโต อืม ซี้ล่ะ อันนี้เฉพาะหางเครื่องแล้วก็หมอลำนักดนตรีนะคะ ยังเหลืออีกคอนวอยยังไม่เสร็จเลยค่ะกำลังกำลังม้างกำลังม้างเวที กำลังม้างเวทีอยู่ อืมก็สิเป็นช็อตของ อ่าคอนวอยอีกอืม ตอนนี้ก็เป็นของหางเครื่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ จั่งซี้ล่ะความรู้สึกดีๆเนาะพี่น้อง เอา เบิ่งไว้ ตัวอย่างที่ดีหัวหน้าครอบครัวที่ดี ตุ้มลูกตุ้มเต้าครอบครัว ฮักแพงแบ่งปัน อยู่นำกันไป ความรู้สึกดีๆบ่ต้องรอสิบสี่กุมภา ฮ่าฮ่าฮ่า แค่นี้แหละพี่น้องบ๊ายบาย